มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อาจารย์เจษฎ์เผยเบอร์เกอร์ชีสและส้มตำปูปลาร้าอันไหนโซเดียมเยอะกว่ากัน ใน Facebook เพจของอ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เอง by อาจารย์เจษฎ์ ได้มีการโพสต์หัวข้อเบอร์เกอร์ชีสแล้วก็ส้มตำปูปลาร้าใครโซเดียมโหดกว่ากัน โดยระบุว่าช่วงนี้กำลังเป็นกระแสถึงเมนูใหม่ที่มีขึ้นจริงๆกับเมนูแฮมเบอร์เกอร์ที่ไม่ใส่ผักไม่ใส่เนื้อใส่แต่ชีส และจัดมา 20 แผ่นในก้อนเดียว เมนูนี้คงจะถูกใจคนรักชีสแน่ๆ แต่ก็มีหลายท่านออกมาเตือนด้วยความเป็นห่วงเรื่องของการกินโซเดียมมากจนเกินไปจากเมนูนี้ อย่าลืมว่าองค์การอนามัยโลกกำหนดให้เรากินโซเดียมไม่เกินวันละ 2,000 มิลลิกรัม ประมาณเกลือ 1 ช้อนชา ขณะที่อาหารที่เรากินนั้นมักจะมีโซเดียมซ่อนอยู่ในวัตถุดิบอยู่แล้ว แล้วก็มีโซเดียมจากเครื่องปรุงที่เราใส่เพิ่มเข้าไปอีก และถ้าหากกินโซเดียมมากเกินไปจะมีผลเสียต่อการทำงานของไต หัวใจ และทำให้มีความดันโลหิตสูง จากนี้ข้อมูลของเพจเองบอกว่าเชดดาร์ชีสนั้นที่ใส่ในเบอร์เกอร์ แผ่นหนึ่งน้ำหนักประมาณ 21 กรัม และอาจจะมีโซเดียมสูงถึง 190 ถึง 320 มิลลิกรัม ขึ้นกับยี่ห้อ แปลว่าเบอร์เกอร์ชีส 1 ก้อนที่ใส่เชดดาร์ชีสไป 20 แผ่น ก็อาจจะให้โซเดียมได้ถึง 3,000 มิลลิกรัม เป็นอย่างน้อย อันนี้ยังไม่รวมโซเดียมอยู่ในขนมปังด้วยนะ กินเข้าไป 1 ก้อนนี่ได้โซเดียมเทียบเท่าไม่ควรกินเกินทั้งวันแล้ว ยิ่งกินกับน้ำอัดลมด้วย ยิ่งเพิ่มเฟรนช์ฟรายเข้าไปด้วย แถมซอสจิ้มปรุงรส ปริมาณโซเดียมพุ่ง เกินคำเตือนขององค์การอนามัยโลกไปเยอะเลย เรียกได้ว่ามื้อเดียวไม่ต้องกินอะไรอย่างอื่นแล้ว แต่ในอาหารไทยที่คนไทยเองก็บริโภคกันอยู่เป็นประจำ ก็มีปริมาณโซเดียมหนักหนาสาหัสไม่น้อยครับ เพราะว่าคนไทยชอบใส่เครื่องปรุงที่มีรสเค็มเยอะอยู่แล้ว ทั้งเกลือ น้ำปลา กะปิ ซีอิ๊วขาว เต้าเจี้ยว น้ำบูดู น้ำปลาร้า ปลาเจ่า เต้าหู้ยี้ ผงชูรส ซอสหอยนางรม ซอสมะเขือ ซอสพริก น้ำจิ้ม ตัวอย่างเช่น ได้ไปหาข้อมูลเกี่ยวกับปริมาณโซเดียมที่อยู่ในส้มตำปูปลาร้า ซึ่งสถาบันอาหารร่วมกับไทยรัฐได้เคยสุ่มเก็บตัวอย่างในปีพ.ศ. 2564 พบว่าผลปรากฏว่าในตัวอย่างส้มตำปูปลาร้าหนัก 1 ขีดหรือว่า 100 กรัม พบโซเดียมในปริมาณมากถึง 702.63 ถึง 1,622.59 มิลลิกรัมค่ะ แปลว่าถ้าไปกินส้มตำปูปลาร้าร้านแซ่บๆ รสจัดๆ จานหนึ่งตีน้ำหนักให้จานละ 100 ถึง 150 กรัม ก็อาจจะได้รับปริมาณโซเดียมสูงถึง 2,000 มิลลิกรัมแล้ว แต่ระดับที่ไม่ควรที่กินเกินต่อวันนะคะ และตามด้วยเบอร์เกอร์ชีสมาติดๆเลยนะคะ แถมส้มตำนี่กินกันได้ทุกวันด้วย ส่วนเบอร์เกอร์ชีสคงกินกันนานๆครั้ง ไม่มีใครกินทุกวันมั้ง ดังนั้นท่านที่เป็นแฟนๆของทั้งเบอร์เกอร์ชีสแล้วก็ส้มตำปูปลาร้า ตลอดไปจนถึงอาหารอื่นๆที่มีโซเดียมสูง ขอให้เพลาๆลงนะครับ อย่ากินกันบ่อยนัก หรือว่าลดระดับความเค็มลงบ้าง เพราะว่าเรายังกินอาหารอื่นๆที่มีโซเดียมเจือปนอยู่ในแต่ละมื้อแต่ละวันด้วยครับ อาจารย์เจษเผยเบอร์เกอร์ชีสแล้วก็ส้มตำปูปลาร้าอันไหนโซเดียมเยอะกว่ากันค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ